ก่อนเซต5ใบ
Final round งานแข่ง Battle of Talingchan นะคะ ระหว่าง deck ยักษ์กับ deck ริกกี้นะคะ
โอ้โหแม่จะโวยแพ้เลยได้ไหม
เวอร์ เวอร์มาก
อ่ะเปลี่ยน3ก่อน เปลี่ยน3กลับมา3แล้วก็สับ
อืม สามใบ
บอกแล้วเล่นไงเจ้าพีชเนี่ยแม่งโดน debuff ตลอด
แต่ว่าผมก็โดน debuff นะอันนี้ก็บิกอยู่นะ
เฮ้ยไม่ได้ชิงไอ้เจ้าพีชมานาน ตั้งแต่อพาร์ตมิวเมื่อกี่เดือนแล้ววะ
เดี๋ยวนี้พี่เบิร์ดโหดแล้ว
โหดอะไรบอกก็คนเห็น เห็นไหมดิกกี้ตี10เนี่ย อ่ะ
โอเคครับ
ชิบ นี่จ้ะ ปับ
อุ้ยโดนท่องคาถาใส่
เหมยตาชุนไง
ผมเริ่มเลยนะครับ
ครับ
เข้า turn จวดสองใบ
จะเป็นลม อ่ะ
เป็นเจ็ดเป็นเจ็ด อืม ท่าไหนดีงั้น อ่ะผมผ่านกันเลย
วันนี้ครับเพจเราไปเจอกับเจ้าพีทนะครับ
แฮ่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 
เขาเชิญตัวหนึ่งผ่านเลย
โอเคเขาเดินจนหนึ่งเป็นแปดใบ
มัน แห่ไม่ได้แล้วเอามา
อืม ใช้เลือกพวกโจร
เอาเลยครับ
จากในเด็กอยู่แล้ว
มากกว่าหรือเปล่า
เจอพี่เบอร์ต้องใช้สิ่งนี้
เอาเลย เอาเลย
ทึบ
ลงสนาม
โอเคครับแล้วก็ สามเจมแมลงปองมีพิษหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตีมา
หนึ่งที่
แค่นั้นแหละ
ผ่านเลย
ก็เทิร์นจัว1จัว2 1 2 3 4 5 6 7 8ต้องไงก็ต้องลงอยู่ดี ฮะ1 2 3 4 5 6 7 8
พลังร้อยล้านสี่ขีด ไอ้สอง
ยังไงก็ต้องลง
พลังร้อยล้าน
อ่ะเลือกบ้างเลือกบ้าง
ได้
ยังไงก็ต้องเล่น ไม่มีทางเลือก
ไม่แต่ในเด็กตีเข้า
ก็ฉันต้องเล่นยังไง ฉันต้องเล่นยังไงก่อน
อ่า
เออ มา
โอเค
มา mirror อยาก mirror ก็ให้ mirror มา
mirror ก็เจอ mirror
อยากได้ mirror ก็จัดไป เงี้ย
โอเคครับ
มา สามเจม เนี่ย
โอเค
ถ่ายไปกัน เมื่อเธอแรกเจอน้องพีทแล้วแมง ปอพิษเจอแมงปอพิษจะบ้า จะเป็นลม เล่นยังไง ไปตีไปตีไป
ตายคู่
แค่นั้นแหละผ่าน
โอเคเขาได้จะหนึ่งใบ ความเจริญหน่อย
เอาเลยเอาเลย
สอง โอ้ 3 4 5 6 7 8
คุณเล่นน้ำคำนี้ไม่ถูกเลย มือมีเท่าไหร่
มือ
มือแปด ผ่านพิงนนทศ ผ่านเลย
ตัวหนึ่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย
5 6 7
1 2 3 4 5 6 7ผ่านเลย
เขาได้จะหนึ่งใบ ความเจริญอีกใบ
ให้เลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ต้องเล่นแล้ว
1 2 3 4 5 6 7ตี
ไอ้ ให้เถอะ
ผ่านเลย
จวนหนึ่งจวนเจ็บ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็ต้องเล่น
ใช่แล้ว
สี่เจม มา ทำอะไรไหม
เอาเลย ตู
มับ ขออนุญาต
ได้เลย แต่อูตาตูมาผมต้องทำ
เอาเลยดีแล้วรอดแล้ว ยิงไหน
นั่นแหละยิงตัวนั่นแหละ
มันต้องยิงมันนะโอเค
ใช่
มี
อ๋อแต่มันก็นอนอยู่นอนยาว
ใช่
ไม่เป็นไร
ปล่อยให้เธอหน้าเล่นไง
โอเคครับ
โอ้มันก็
ตอนนี้อยากได้มาจะได้นะ ตีได้นะ มันเหลือ ถ้าได้ไม่มีใช่ไหมแต่ว่าหนึ่ง
อยู่เนี่ย
61 สองได้ เอาเลยทิกเกอร์บายเลย ขอแวนการ์ด
เกม เจมเชิญอวตารเนี่ย
มันยังนอนอยู่
ใช่นอนเธอหน้านอนอยู่
ผ่าน เดี๋ยวแป๊บนับมือก่อน1 2 3 4 5 6 7ผ่าน
เทิร์นจะหนึ่งใบ
ชนะแล้วซิ่งด้วย ชนะแล้วบิดด้วย
ความเจริญไปที่สาม
ฝั่งนี้เมื่อไหร่จะขึ้น เมื่อไหร่จะขึ้น
ยาวไกลยาวไกล 1 2 3 4 5 6 7 8ต้องเล่นอย่างน้อย สี่เจมนนทก
มีประสิทธิภาพดี
ตี
ตี แตก
ผ่านเลย
1 2 3 4 5 6 7
ทางเดียวกันอยู่ดี
จนหนึ่ง
โอเค
ให้กูได้ใช้บ้าง
เอาเลย
จัวหนึ่ง จัวสอง
ว่า ทำเรื่อง ไม่มี คุย ตรงนี้ไม่คุยว่า ไม่เห็นอ่ะไอ้ แถว ไปทำเรื่องที่แบงก์อยู่
4 เจม
สี่เจม
4ไหมเดี๋ยวนับก่อน
ได้
5
ห้า ศัตรูโอเค
เรียกเองกับมือก็ได้มา
โอเค
เรียกเองกับมือก็ได้4
เรียกจากมือเลย
เจม
อุ้ย โอเค
มา เองกับมือก็ได้มา
เช่า
ยิงไป
โอเค
ตีไป
รู้ไม่ได้
เช่าไปแล้วนี่ เช่าไปแล้วผ่าน มือใบเดียวเอาเลยอยากจะทำอะไรทำเลย
ออเดอร์จะหนึ่งใบ ห้าหก
ยังไงจะชนะอีกแล้ว นี่จะลงได้อีกเหรอ
อืม
ตัว
มือตอนนี้ใช้ไปก็เปล่าประโยชน์
ไม่ได้
ลงโต๊ะก็ได้
อ่าได้
โอเค ขอบพระคุณมาก
อ่าโอเค แต่ผมมาต้องสับหนักๆเลย
ขอบพระคุณอย่างสูง รออยู่แล้วรอเมื่อไหร่ผมจะเปิดลงโต๊ะกูสักทีจะบอกว่าเมื่อกี้สารสองบูตาตูสองคามือแบบลงโต๊ะเหอะ
แต่บนมือผมอะมันมีอะไรเคลียร์มาอยู่แล้วเพราะงั้นหาการ์ดเล่นใหม่ดีกว่า
รอ ขออนุญาตนะขอช็อตกันแป๊บนึงรู้สึกว่ามึงติดเกิน
ได้
ติดจนแบบ ว่าแหละ เวทขึ้นมาให้กูสักไป
อืม จริง
เอาจริงแล้วเมื่อกี้ถ้าบีทขึ้นตัวใหญ่ๆมานะจบไปแล้ว ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
อืม ใช่
จะบอกพี่เมื่อกี้ที่พี่ปล่อยไม่ใช่นะ ไม่มีรีเลียกสักใบอวตารล้วนแดงล้วนแดงล้วน ไม่มีน้ำเงินเลยเพิ่งเมื่อกี้ที่พี่บอกโอ้ยเหี้ยแม่งความเจริญขึ้นมาแล้วโอเค
อ่า
ใจเอา
มา เรื่องของอนาคต4ใบนี้
ได้ครับ
เงี้ย โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
เหี้ยหนักกว่าเดิมอีก
อ่ะผมผ่านเลย
โอ้ยตัวหนึ่ง
ไม่ได้
มือ
มือสี่ใบ นะครับ
ผ่าน
ก็ได้จะหนึ่งใบ
อากาศก็มาเหอะชั่วโมงนี้มาอากาศ
ผ่านเลย
ตัวหนึ่ง
โอ้ยช็อตเดียวแพ้เลย
เนี่ยบอกแล้วที่พี่จะจัด
อืม
ไม่พี่ผมชนะแล้วผมประกาศตีได้ไงผมเพิ่งนึกได้ว่าผมชนะแล้วดีกว่า
อ่ะทีเดียวพอผ่านแค่นั้นแหละ
โอเค ตัวหนึ่ง เจ็บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ผมว่าแพ้พี่แล้วผ่านเลย
เฮ้ยบ้า
มันไม่มีอะไรสู้
ขนาดนั้นเลย
จริง
1 2 3 4 5 6 7 7
แพ้เท่าไหร่ ได้กี่
แพ้หนึ่ง
จริงหนึ่ง
โอเค
ผ่าน
โจหนึ่ง
เอ้ย
เจ็บ
เครียดเครียดตอนนี้เก่งชิบหายเลย เก่งเกิน
เอาอะไรไปสู้
สู้ได้6เจม ยม
ชุบหนึ่งตัว
<coughs> ชุบมา
power ไม่ถึง
กาแล้วว่าน้ำดำเมื่อกี้มันแฝงมันน่าจะไม่มีใบที่สองมาต่อแน่ๆ แล้วเป็นอย่างที่คิดจริง ๆ ด้วย
มิสเตย์นี่เหรอ
1 2 3 4 5 6 7
ลงหน้าต่างก็ได้ทิ้งบนมือเอาเขามาทิ้งก็ได้
เอาอะไรไปสู้ลิกกี้คุณตา
ก็ยืนเฉย
เดี๋ยว
ตอนนี้มีหนึ่ง แรกครับ แรกกับเสกหนึ่งตัวป่ะ
เก่งเกิน
เอาวะ
มือ เทียบเลย
มือหกใบเอง
ไม่หรอ
นี่
โอเค
ผ่าน
ตัวหนึ่ง
ไม่เองอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เองจั่วใบอะไรขึ้นมาครับหนึ่งครับหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8
ต้องทิ้งสินะ
พี่ต้องทิ้งใบหนึ่ง
โอเคทิ้งไว้ตัดตู
ก็คือเอามาต้นออกตั้งแต่
ทิ้งหนึ่งใบ โอ้โห
พระลายมันแก้พระลาย
ทิ้งอย่างว่ะ แป๊บนึงนะ
ได้เลย
ถามว่า
โอเค มือเจ็ดใบผ่านเลย
ผ่านเลย1 2 3 4 5 6 7ก็เทิร์นจั่วหนึ่ง เอ้ย เจริญ
ได้
ได้ใช้แล้วโว้ยฝั่งโน้นเขาหมดแล้วเจริญไปกันหมดแล้ว
หมดแล้ว เกมเปลี่ยนเล็กน้อย
1 2 3 4
ไม่น่ารอดแล้วเกมนี้
เดี๋ยวขอดูเด็กพีหน่อยนะ
ได้
อยากเล่นยักษ์เหมือนกัน
ลอง
แปะก่อนเลยเพื่อความซาดิส
ได้
ยักษ์ใหม่อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเกิด05หุ่นยนต์กับยักษ์จะ
อืม
เขาได้ของมา ยักษ์เอา
นะ
ยักษ์เยอะมาก
จะสู้นี้ได้มันต้องใช้อูดอย่างเดียวเลยอะ ใส่อูดไปสักใบดีไหม
แชทเขายังไม่จบ
อืมฮึ
อันนี้เล่นเองอันนี้เล่นอยู่
อ่ะ ตี เออ หมอ ใช้หมอไปแล้ว
ยังไง
มือเทียบเลย มือหก
ไม่เท่าพี่ด้วย
จะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มือหกที่มือแปด
เอ
ลุกตีครั้ง <laughs> ผ่าน
ปาฏิหาริย์
มาเถอะ
เอาโลโก้
ยกอุตาตูขึ้นมือ
กันเวทออกไม่ได้
ยกอุตาตู
อ๋อ อ่ะโอเค ได้ กันนี้ มา ก็ดีเลย เอาเปิงโคตาเวทไปแล้ว
ใช่ มันได้อยู่ท่าเดียวไอ้แหละประเด็น
สี่เจม ยักษ์
กดเทค
คุณละมีคนเดียว ที่เหลือตายหมดแล้ว
ใช่เหลือใครอยู่นะ
เอามายืน
โอเค หมกปานไม่หมกไม่หมกไม่หมก
โอเค
อืม
พญายักษ์ตี
พญายักษ์ตี้1 2 3 4 5 6 7 8
อั
8ใบ อ่ะแท็บไหม เออ เราจะบังคับให้เขาแท็บเออ
นนี้กลายเป็นศูนย์
เป็นศูนย์
อันนี้โดน แล้วก็โดนไปหนึ่งเลือดแบบไม่ได้เกผ่านเลย
ไม่เป็นไร เราจะเคลียร์มือ1 2 3 4 5 6 7โจหนึ่ง
เอาหวักบวยมา
มือ
มือสี่ใบ
ขอความบาดใจรอบ
ทดสอบดีกว่า
แต่มันก็หิวไม่ได้เพราะว่า
8เต็ม
อืม
เนี่ย
โอเค
ยิง
อืม
ยิง
อืม
กลับบ้านแล้วขายต่อ
ยิงดื้อๆอย่างนี้แหละมา
โหดร้ายเกินไปแล้ว
ที่น่าจะมีไหน
โป๊ะมีครบทุกใบเลย
ลงมาอีก สองตัว
ถามว่าผมโทษใส่มาทำไมใช่ไหมแต่บอกใช่ไหม ข้อเสียคืออะไรว่าเด็กเนี้ยมันไม่เน้นโอตา มันเน้น
มือ
มือสี่ใบ
มือ4ใบด้วย
โทมัโต้บอกว่า ข้างๆต้องมี แต่ว่าต้องมีการแปะแต่มันแปะไม่ได้
ทีเดียว
อืม
ผ่าน เล่นกับลุ้นๆเนี่ยแหละมาเหลือกันคนละไลท์สองไลท์ออกมา
เจ็บหนึ่ง
แต่มันมีเพราะว่า
พี่ทศต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
เพราะเคยเจอ
ยังไม่มาอาจี
เชียงแม่งมาได้จังหวะดีเหลือเกิน
ไม่หล่อลื่น
อืม ลงไปก็ให้ยิงฟรี
โดนทุก turn
ต้องรู้อ่ะมันเก่ง
แต่ถ้าไม่กันก็เตรียมตัวนะ
ใช่
ไม่เอานะไอ้สูตรแมงปอพิษตีเข้าบ้านชนะเนี่ยกูไม่เอาแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ
โหดร้ายมือเท่าไหร่นะ
อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ฮัลโหลครับ
ไอดอลเนี่ยเล่น
ครับ
แล้วไม่ไล่เก็บแต่ละบอก
เยอะเลยของไว้คือ
28ใบ
ครับ
การทั้งหมดก็ในหมวกของไอรอน28
โอตะก่อตั้งสี่ หน้าใหม่สี่
สี่โอตะพุทสี่
ของคอ
โอเคถ้าเกิดไม่เคยอีกเหลือสอง
แล้วก็
คงไม่โทษเอาใหม่สาม
เอาใหม่เอาใหม่
สามใบแล้วก็ นี่ก็สามหรือสี่ใบ
ไอดอนไอ
ไอ้นี่จำเป็นสุดปัดจากมือสามใบทั้งหมด
โคตรช่วย
ยังไม่มีโครงการจะใช้ตรงส่วนนี้ครับ
เปลี่ยนบอร์ดเลย
ไปปัดกับมือ
ครับผม
แต่มือไปเดียวเปลี่ยนบอร์ดเลย
ครับผมครับ
สี่ ถ้ามีตัวสี่ครั้ง
ก็ถ้าเกิดมีไอ้นี่ใช่ไหม
ครับผมครับ
น่ากลัวที่สุดก็คือไอ้แกนดูติ
พอยิงตัวไหน
ไอดอน
ครับผม
ปัดจากมือปุ๊บอันนี้ตายก่อนตีมา
ครับผม
ตีรอบ
ครับ
คือสี่ตัว
สี่รอบ
เลยไหนนี่
เก่ง
แต่หาว่าให้ยิงไหวไหมไม่ไหว
ก็เราเอาโตออกมาใส่ โมโต
ก็จะเป็นเด็กไอ้ตอนที่ไอ้ตอนอย่างเงี้ย
ครับผม
ต้องมียอสองอันนั้นสำคัญสุดเพราะเล่นแบบไม่มีเล่นยาก
มี
ครับผม
สองใบ
ต่อเลย
ผ่าน
ผ่านด้วยอย่างวะ ตัวหนึ่ง
ทำอะไรไม่ได้
แล้วก็เอา
ทำยังไงก็เหมือนกันเท่าที่คิดดู
อืม
ผลลัพธ์เหมือนกันเพราะมันยิงบอร์ดได้
มันปูง่ายมันก็ไปง่าย
ใช่คูณห้าแล้วก็แพ้ห้า
นึกก่อน
เอาน้อย
เยอะ ถ้าเยอะไปเยอะไปได้
มันเราปูเยอะแต่
ขอเช็คหลุมแป๊บอะไรไปแล้วบ้าง ฉันเหลืออะไร เอาแปะไว้ก่อนเหลืออะไรไปแล้วบ้าง2 ใบ
ยิงก็คือแบบ
3 ใบ น้องสา1
เว้ยเหลือลิกกี้คุณตาหนึ่ง
สาร 2ตาตู1แมงปอพิษ
อืม
คิดก่อน2 ตัว ต้อง2 ตัวเข้าบ้านด้วยเหรอ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ อยากได้เดือนเดียวไม่รับโปรโมแล้ว
โปรโม
อืม
ผมก็ต้องดูนรกผมไว้แหละ
เครียดเล่นกับเจ้าพีทแม่งไม่เคยมีตาไหนที่แบบสบายสบาย อ่ะขอเลือกหน่อย
ต้องหลักเท่จริงๆ
อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้ว อันเนี้ย อยู่ที่คุณแล้ว อยู่ที่คุณแล้ว
สิ่งนั้นมันเหลืออยู่หนึ่งแหละถ้าเขาลงสิ่งนั้นมา มันก็จะจบเห
ตอนนี้คือ
มันไม่มีทางเลือกอยู่แล้วอะเนาะ ต้องตัด
ตัดแล้ว ตัดแล้วก็รอดสิ
รอดเลยเหรอ
คุณเหลือ2 life นี่
เหลืออีก8 นาทีนะคะ
โอเคครับ
เหลือ2 life นี่
สี่
จบแล้ว
จบแล้วแค่นั้นแหละ สุดยอดพี่เวิร์ดแชมป์จบแล้วครับ
ขอบคุณ